C R six seven zero eight.
นี่ต้นยางนาเนี่ยเนี่ยต้นใหญ่เลยลูกค้า
สี่สิบ แปดสิบ หน้ากว้างน่าจะอยู่ประมาณสัก เอ่อ ร้อยร้อย
บ้านทรายงามนะห่างจาก ตัวเมืองเชียงรายมันยี่สิบสี่กิโลเมตรนะฮะ ใครที่ชอบไม้ยางนาไม้ป่านะ หนึ่งล้านหกแสนนะครับหนึ่งสองไร่หนึ่งงานสี่สิบแปดตารางวานะฮะ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านกับเชียงเชียงรายขายที่ดิน แห่งทุกท่าน วันนี้พาทุกท่านไปชม ที่ดินที่เป็นป่านะฮะลูกค้านะเป็นป่าไม้นี่
ไม้ยาง
ฮะ
ไม้ยางนานี่
เป็นไม้ยางนานะลูกค้านะฮะเต็มพื้นที่เลยเนาะ เนื้อที่อยู่ประมาณสองไร่เท่าไหร่นะ
เป็นสวนลำไยด้วย
มีสวนลำไยไม้ยางนานะสองไร่หนึ่งงานสี่สิบห้าตารางวาเนาะ
สี่สิบแปด
สิบแปดตารางวานะฮะ ก็ แปลงนี้ก็การเดินทางก็ใช้ถนนพลเอ่อถนนหนึ่งศูนย์สองศูนย์เชียงรายเทิงฮะอยู่ตำบลดอยลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะห่างจากเอ่อตัวเมืองเชียงรายก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ย เอ่อยี่สิบกิโลเมตรเนาะ เพราะว่าตัวนี้ห่างจากเทิงสิบสี่กิโลเมตรนะอยู่กม
สี่สิบห่างเทิง
เอ่อยี่สิบสี่กิโลเมตรนะลูกค้านะห่างจากเชียงรายนะฮะ ก็ใครที่ชื่นชอบที่เนินฮะ แต่แปลงนี้มัน ติดวัดเนาะ
เออ
ติดเขตวัดนะฮะลูกค้านะฮะ
แต่สาธารณะอยู่สาธารณะกั้นอยู่
เป็นทางสาธารณะกั้นกั้นทางเขตวัดกับเขตแปลงนะฮะ ก็ใครที่ชื่นชอบต้นไม้หรือ บรรยากาศดีๆร่มรื่นที่เนินนะฮะปลูกบ้านได้สร้างบ้านได้นะฮะ ก็ดูแปลงนี้กันสถานีเกียร์ก็มีเซเว่นนะแล้วก็ปั๊มน้ำมันเอสโซตัวนี้นะฮะ ห่างจากเซเว่นนี้ก็คือประมาณเท่าไหร่
ประมาณสองโล
สองโลเนาะ
ครับ
แล้วก็แปลงนี้ติดกับ ไอ้ใกล้ๆเทศบาลดอยลานเนาะ
ใช่เทศบาลห่างเทศบาลหนึ่งกิโล
การเข้าออกได้หลายเส้นทาง นี่ซอยอะไร
นี่ซอยเก้าแล้วเข้าซอยสิบ
เราเข้าซอยสิบตรงนี้นะลูกค้านะ ถนนกว้างแน่นอน
ครับเนี่ยซอยสิบ
เข้าเข้าได้หลายเส้นทางนะลูกค้านะเดี๋ยวเราเข้าซอยสิบ
เข้าได้หลายซอย
เข้าไปอีกกี่เมตรนี่
เข้าไปอีกประมาณห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตรนะโฉนดสองใบนะลูกค้านะสองไร่หนึ่งงานสี่สิบแปดตารางวานะฮะหนึ่งล้านหกแสนบาทนะครับลูกค้า
สอง สามสี่ห้า ไม่ถึงห้าร้อยสองร้อยห้าสิบเมตร
เลี้ยวเข้าไปนี่ไหม
เออเลี้ยวเข้ามาสองร้อยห้าสิบเมตรครับเนี่ยตรงนี้ละแปลง
เนี่ยอยู่ข้างหน้าอยู่ตรงสี่แยกนี่เขาเลย
มุมนี้แหละครับ เออมุมนี้แหละครับ
ตรงมุมนี้นะฮะทางเข้าวัดอะไรนะ
ตรงมุม ทางนี้ทางนี้ทางเข้าหลังวัด
หลังวัดเนาะ
อืมนี่มุมนะครับ
จอดตรงไหนนี่
เดี๋ยวเราไปจอดหน้าวัดก็ได้
อ่ะเดี๋ยวเราไปจอดตรงนั้นเนี่ยแปลงนี้นะลูกค้า
เพราะมีถนนกั้นอยู่กั้นกับวัดอยู่
อ่า จอดนี่ก็ได้อ่ะ นี่ไฟเข้าอ่ะ อ่ะตอนนี้เรามาอยู่หน้าประตูหลังวัดเนาะวัดอะไรนะ
วัดสายงาม
วัดไทรงาม ในวัดไทรงามลูกค้านะที่ดินเราอยู่ตรงนี้ แต่ระหว่างวัดกับอะไรที่นาเนาะเอ้ยที่ที่เนิน
ที่เนินไม่ไม่ติดกันสาธารณะกั้น
เป็นทางนะเป็นทางแบ่งทางเรียบร้อยแล้วลูกค้า ไปเราไปดูที่เนินกัน ชุมชนก็อยู่ตรงนี้นะเลี้ยวจากถนนใหญ่ประมาณสามร้อยเมตรนะ ติดถนนคอนกรีตเลยนะฮะลักษณะเป็นที่เนินนะฮะมีสวนลำไยเนาะ
ลำไย ไม้สัก
ไม้สัก
ดูรอบกันเนาะ
อันนี้ตรงสี่แยกนะที่เราเลี้ยวมาเมื่อกี้นะลูกค้านะ นี่ฮะเลี้ยวตรงจากถนนใหญ่มาประมาณสามร้อยเมตรนะ
เนี่ยเห็นตรงนี้
รอบๆก็จะเป็น
ประมาณประมาณสองร้อยห้าสิบเมตร
สองร้อยเลยนะ
เออ
สองร้อยเมตรนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกต้นเสาไฟอ่ะ
อ่ะที่ดินอยู่ตรงนี้นะฮะ
เสาสี่สิบ เสาสี่สิบหกต้น
หน้ากว้างเลยทีเดียวนะฮะ อ่ารอบๆเป็นต้นสักด้วยว่ะ หนึ่งล้านหกแสนบาทนะฮะลูกค้านะ แปลงนี้หน้ากว้างเนาะ
หน้ากว้าง
หน้ากว้างเลยทีเดียวนะแปลงนี้นะฮะ
หนึ่งสอง
ถ้าเข้าตั้งไหนมู่เนาะ
ตั้งประตูเข้าหันกะนี่เขาไปหลอบหลอบมันก่อน
อืมเดี๋ยวดูรอบๆก่อนนะลูกค้า
หนึ่งสอง สาม สี่สิบ
อันนี้ด้านข้างนี่ก็ลูกค้าเนี่ยเขาก็มาทำบ้านทำสวนกันแล้วครับ
แปดสิบ
อันมีสองโฉนดนะโฉนดแรกเท่าไหร่นะหนึ่งไร่กว่า
หนึ่งไร่หนึ่งงาน
อ่า
สามสิบเก้า อีกแปลงหนึ่งหนึ่งไร่กับเก้าตารางวา
สองแปลงด้วยกัน
สองแปลง ครับ
นี่ต้นยางนาใช่ไหมเนี่ยต้นใหญ่เลยลูกค้า
อันนี้ สี่สิบ แปดสิบ หน้ากว้างน่าจะอยู่ประมาณสัก ร้อยร้อยร้อยสิบร้อยยี่สิบเมตร
ร้อยยี่สิบเมตรเนาะอันนี้อันนี้ต่อข้าวก็เป็นบ้านชาวต่างชาตินะครับลูกค้านะเพิ่งมาปลูกบ้านอยู่นะฮะอาศัยอยู่ ตอนนี้เราเดินบริเวณรอบๆก่อนนี่คือต้นยางนาใช่ไหม
ครับมีไม้ยางนา
ใหญ่มากเลย ไม้โตๆทั้งนั้นเลยลูกค้า ลักษณะจะเป็นที่เนินนะฮะ
อันนี้ก็ทุ่งนาเห็นทุ่งเห็นภูเขาทางทิศตะวันออก
อืม อืม อันนี้คือด้านหลังเนาะติดถนนอีกด้านหนึ่ง
นี่ด้านหลัง
อ่า นี่แนวรั้วเราข้างในจะเป็นลิ้นจี่นะเออไอ้ลำไยใช่ไหม
ลำไย
นี่ก็ต้นยางนา ไม่ไม่พยุงมีเลย
รอบ ไม่มีมีไม้ยางนาใหญ่ๆนะ
โอ้มีมีมูลค่ากว่าฮะ
โอ้แพงกับไม้ยางนา ทำบ้านได้เลย
ตอนนี้เราเดินบริเวณรอบๆก่อนนะลูกค้า
เลยทำบ้านได้เลยไม้ยางนา
ตัวข้ามนี่ก็เป็นที่ชาวบ้านเหมือนกันนะ นี่เป็นที่ว่างเนาะ
ลานวัดลานลาน
ลานวัดลานกิจกรรมของวัดนะลูกค้า ถนนตัวนี้เนาะ
อืม นี่ก็เป็นสาธารณะ
นี่ถนนสาธารณะนะ ต้นยางนาปลูกรอบๆต้นที่ดินเลย อยู่ตำบลดอยลานนะบ้านทรายงามนะห่างจาก ตัวเมืองเชียงรายมันยี่สิบสี่กิโลเมตรนะฮะ ใครที่ชอบไม้ยางนาไม้ป่านะ หนึ่งล้านหกแสนนะครับหนึ่งสองไร่หนึ่งงานสี่สิบแปดตารางวานะฮะ อันนี้บริเวณวัดทรายงามนะเนาะทางเข้าอยู่นี่เด้อ
เออนี่ทาง
นี่เป็นทางเข้าเมื่อกี้เป็นทางทางเข้าด้านหลังเนาะ
ด้านข้างของเราด้านข้าง
ด้านข้าง
ต้นนี้ใหญ่ขนาดเนาะยางนาเนาะ
อืม ไม้ยางนาขนาดใหญ่เลย นี่ถนนด้านข้างนะฮะด้านข้างวัดที่ติดกับวัดนะ
ถนนกว้างสี่เมตร
สี่เมตรนะฮะระยะนี้สี่เมตรนะ อ่าส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นสวนลำไย ส่วนที่สองก็เป็นประเภทไม้ยางนาไม้ป่านะ ติดถนนสี่ด้านเลยเนาะ
ครับถนนล้อมรอบ
ล้อมรอบเลยครับ หนึ่งล้านหกแสนบาทนะสองไร่หนึ่งงานสี่สิบแปดตารางวานะฮะ ใครที่ชื่นชอบอ่าที่ป่านะฮะ หรือที่เดินนะฮะ ก็ดูแปลงนี้ได้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนของในแปลงกันนะฮะเป็นยังไง เข้าตรงไหนก็ไอ้
เข้าประตูหน้าเนาะ เดี๋ยวผ่านไป
อ่ะเราไปดูในแปลงกันลูกค้าเป็นยังไงนะฮะ
บ้านผู้ช่วยม้อยนะเนาะ
โดนบินก็ได้เดี๋ยวไปบนดิบนโดนนู่นอยู่บินของมัน นี่ในแปลงนะครับลูกค้าสวนแรกก็จะเป็นสวนลำไยนะฮะ ไอ้มีน้ำประปาเรียบร้อยนี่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 
นี่กะน้ำประปา
ก็เป็นบ้านคนไง
ฮะ ประกอบเป็นบ้านกะเขาอยู่
เนี่ยลักษณะข้างในแปลงเป็นมีบ่อน้ำให้หนึ่งบ่อนะ สวนแรกก็เป็นสวนลำไยนะฮะ ลำไยให้ผลผลิตกันนี่
มีเหรอจ่อแล้วแล้วเนี่ยกำลังจ่อ เนี่ยช่อแล้ว
นี่มีน้ำประปาเรียบร้อยเนาะจอดเรียบร้อยฮะ
ตัดหญ้าก็มันตัดถึงขอบเนาะ
ใครดูแลแปลงนี่นี่
เจ้ามันนั่นเจ้าผมอยู่กรุงเทพนี่ก็จ้างคนดูแล
อืม
จ้างคนมาตัดหญ้าเนาะ คนบ้านเขาเนี่ยมันไปทำงานกรุงเทพ
บรรยากาศเลยดีเลยดีๆตรงนั้นครับ
สวนนี่จะมีลำไยห้อง
ที่สวนที่สองก็จะเป็นไม้ยางน่าเป็นบ่อน้ำใหญ่อะ
เออเดี๋ยวไปดู
มีสองบ่อกะ
มันของสองแปลงไงแปลงแปลงละแปลง
อ๋อนี่แปลงที่สองก็นี่สองแปลงนี่เป็นเป็นคนละแปลงนะหรือจะได้
เออ คนละโฉนดคนละแปลงคนละเจ้าแล้วเดี๋ยว
คนละเจ้าเนาะ
เดี๋ยวซื้อ
นี่บ่อน้ำสองบ่อนะลูกค้าสำหรับทำการเกษตรนะ
ซื้อเอาหมด ดูบ่อน้ำนี่ก่อนใหญ่ๆนี่ก่อน
บ่อน้ำขนาดมีน้ำหมดนี่
บ่อน้ำทางอย่างดี ใหญ่เลยอ่ะเนี่ยบ่อน้ำเนี่ย
โอ้บ่อน้ำใหญ่ขนาดเนาะ น้ำลึกก่อน
โอ้ โอ้โห
ลึกกันเนาะ
อืม
ต้นก้อนนี่เขาขุดขนาดเนาะมีเจ้าน้ำบาดาลเนาะ
เออ กว่าอิฐเชียงหนักขนาดขึ้นมานี่ดู ก็อิฐตั้งแต่ปืนมาเลย
อ่ะนี่คือไม้ยางนาไม่ซักแบบนี้เนาะ
แพงนี่มีไม่ชัก
มีต้นยางนาเนี่ยต้นยางนาจะปลูกบริเวณรอบๆรั้วเลยทุกครับ
ต้นนี่มันธรรมดาเขาปั๊มไปแล้วนี่ดู
ต้นอย่างยางนาน่ะ
อย่างนะต้นนี่ใหญ่ขนาดดูมาต่อมันดู
ต้นหนึ่งเขาซื้อแปลงเนาะไป
แพงกะ
ก็ฝากแปลงนี้ด้วยกันนะลูกค้านะใครที่ต้องการที่เนินเนาะ ไม้ป่าสวนลำไยนะฮะ ปลูกบ้านได้สร้างบ้านได้ไฟฟ้ามีน้ำประปามีให้นะฮะ ใกล้หาที่ว่าการเอ้ยใกล้เทศบาลตำบลดอยลาน ห่างจากตัวเมืองเชียงรายยี่สิบสี่กิโลเมตรนะฮะใกล้ติดกับวัดทรายงามนะลูกค้า สนใจแปลงนี้ทักมานะฮะ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด กับเชียงรายขายที่ดินนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีนะครับ ก็แปลงนี้นะสองไร่หนึ่งงาน สี่สิบแปดจุดหก ตารางวานะลูกค้าก็เป็นเอกสารสิทธิโฉนดสองใบสองแปลงนะฮะเนื้อที่รวมเลยทีเดียวนะจะเห็นว่าบรรยากาศโดยรวมก็จะเป็น ชุมชนใหญ่เลยนะครับผมเป็นที่เนินมีป่าไม้นะฮะแล้วก็ใกล้วัดทรายงามไม่ไกลจากถนนหลักนะฮะสายเชียงรายเทิงนะฮะ อุดมสมบูรณ์ด้วยต้นไม้นะครับไม่ว่าจะเป็น ผลไม้ ต้นลำไยนะฮะไม้ยางนานะฮะสามารถปลูกบ้านได้สร้างบ้านได้ฮะที่ แบบนี้จะหายากมากใน ใกล้ๆตัวเมืองเชียงรายนะครับลูกค้า ก็ขายกันไปเลยยกแปลงทั้งสองแปลงหนึ่งล้านหกแสนบาทนะครับ ก็ใครที่ต้องการ ที่ปลูกบ้านหรือต้นไม้ไม้ยางนานะฮะครอบครองไว้นะฮะก็ดูแปลงนี้ได้นะครับ อยู่บ้านทรายงามนะฮะตำบลดอยลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ห่างจากตัวเมืองเชียงรายประมาณยี่สิบสี่กิโลเมตรนะฮะไกลห่างจากถนนสายทรหนึ่งศูนย์สองศูนย์หรือ เอ เอช สาม นะฮะเชียงรายเทิงเนาะก็ประมาณอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบเมตรนะฮะ ก็ฝากแปลงนี้นะติดถนนทั้งสี่ด้านเลยทีเดียวนะครับผมถนนคอนกรีตหนึ่งด้านนะอีกสามด้านเป็นถนนทางการเกษตรนะฮะถนนลูกรังฮะจะเห็นได้ว่าภาพมุมสูงฮะ เราจะ เห็นได้ว่านะฮะอยู่ใกล้ชุมชนมากเลยครับทางเข้าออกได้หลายเส้นทางด้วยกันนะฮะ ก็เหมาะมากสำหรับสร้างบ้านนะฮะหรือซื้อเก็บไว้นะลูกค้านะแปลงนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อดูพื้นที่ได้ฮะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด กับเชียงรายขายที่ดินนะฮะ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ